เนี่ย
ตัวเอกเลยนี่ ก็คนเพราะว่าเมื่อกี้นี้อาม่าเขาชิมเกี่ยวกับ รสชาติก่อนที่จะเอาอันนี้ลงนะครับต้องชิมรสชาติก่อน ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะครับ
เพื่อนๆลองทดลองทำไปกินดูนะคะถ้าชอบปลาดุกก็ใช้ปลาดุก ถ้าชอบ ปลาทูก็ใช้ปลาทู แต่ที่นี่เขาชอบกินปลาทูมากกว่าปลาดุก
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตา
หน้าตาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
น่ารับประทานอย่างยิ่ง สีทอง
กรอบๆทุกอย่างเลย
เหมือนคล้ายๆน้ำพริกเลยนะ
ก็น้ำ <laughs> ก็เหมือนกับน้ำพริกแหละ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อโอเค
ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะทุกท่านยังไม่กลับบ้านต้องรีบกลับ
ครับและอันนี้ก็คือโฉมหน้าของ